KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง What the fact?
สนับสนุนโดยเลือก Acer Swift ไฟว์ Premium Notebook เป็นหนึ่งในความเบาของชีวิตคุณ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ WTF ครับ
อยู่กับนายบอสและน้ำหวานกับ episode ที่ เก้าสิบ นะคะของ WTF ค่ะ
อ่า episode นี้กับซีซั่นสาม อี พี ที่สอง งงไหม พูดงงๆไปงั้นแหละนะครับ
<laughs>
<laughs> ก็เราวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง topic ที่ต้องใช้คำว่าร้อนแรงต้อนรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นคือเรื่องของ Bitcoin นั่นเองนะฮะ
อืม
แน่นอนที่เป็นประเด็นเพราะว่ามันกลับมาเป็น Talk of the Town อีกครั้งนะครับสำหรับ Cryptocurrency อ่าสกุลใหญ่สกุลนี้อย่าง Bitcoin นะครับด้วยราคาที่มันขึ้นไปทำให้หลายคนก็เริ่มแบบ เฮ้ย มันกลับมาน่าลงทุนอีกแล้วหรือเปล่าแล้วก็มีบรรดาใช้คำว่าอ่ากูรูทั้งหลายแล้วกันนะ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญในแวดวงต่างๆ
ค่ะ
ทั้งที่อ่าชอบ Bitcoin ไม่ชอบ Bitcoin อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ความเห็นอ่านานาทัศนะกันไปก็ว่ากันไป ผมมองว่าไม่ว่าคุณจะมองมันว่าเป็นการเก็งกำไร เป็นการพนัน เป็นการเสี่ยงโชคหรืออะไรก็ตามผมว่าไม่มีใครผิดเลย
ค่ะ
ผมทุกคนมองในในจากประสบการณ์ตัวเองทั้งนั้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเตือนก็คงเตือนเหมือนทุกคนว่าการลงทุนใดๆก็ตามจริงไม่เฉพาะบิทคอยน์การลงทุนใดๆก็ตามเลย
มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงทั้งหมด
โปรดอ่านฉลากคำเตือนก่อนดื่มทุกครั้ง
อันนั้นเครื่องดื่มชูกำลังครับผม
<laughs>
แหม่เกือบจะดีแล้วเชียว
ดริปไหม ดริป
ไม่ไม่ไร
<chuckles>
อ่ะมาคุยกันเรื่องบิทคอยน์ประเด็นที่จะคุยคือทำไมรอบนี้ราคามันถึงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาคุยกันก่อนว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่มันทำให้ราคาขึ้นได้นะครับแล้วเขาคาดกันว่ามันจะไปอยู่ที่จุดไหนนะครับ
อืม
ผลกระทบที่พอบิทคอยน์ผลกระทบอะไรบ้างที่ทำให้ส่งเสริมบิทคอยน์แล้วบิทคอยน์ขึ้นไปแบบนี้จะส่งผลกระทบอะไรบ้างในมุมมองสำหรับ user ทั่วไป
ค่ะ
นะครับเอาเริ่มจากบิทคอยน์ก่อนอันนี้ปูพื้นสั้นๆเร็วๆแล้วกันบิทคอยน์เกิดขึ้นในปี สองพันเก้าอ่า
เก้า อืม
โดย
ซาโตชิ ซาโตชิ นาคาโมโตะ
นี่
คุณซาโตชิ นาคาโมโตะ
โอเค
อืม
ค่ะเขาไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับเขาเป็นใครก็ไม่รู้เลยซ้ำไปนะครับ
ใช่ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นก็ได้ ไม่มีใครรู้หรือไม่ใช่ก็ได้
อ่าก็คือไม่มีใคร ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใครมันคือนามแฝงเฉยๆครับเขาเป็นโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งซึ่งเขาก็อ่าไม่ถูกใจกับการที่รัฐบาลอ่าณเวลานั้นจริงถ้าถ้าตามผนึกเลยมันคือรัฐบาลสหรัฐ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ที่ออกช่วงนั้นเป็นวิผมจำไม่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจอันหนึ่งซึ่งธนาคารในสหรัฐเนี่ยมีหนี้เสียเยอะธนาคารธนาคารพาณิชย์สหรัฐจะล้มหลายธนาคารเลยทีเดียวนะครับอ่าธนาคารอ่าธนาคารกลางสหรัฐเองก็เลยทำการปั๊มเงิน แล้วก็อัดฉีดเข้าไปในระบบ ซึ่งการปั๊มเงินก็คือใช้ใช้ภาษีประชาชนอะไรเงี้ยเขาก็มองว่าทำไมทำไมเขาต้องใช้ภาษีประชาชนหรือคุณคุณซาโตซาโตชิเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
คิดว่าทำไมถึงต้องแบบใช้ภาษีประชาชนในการไปอุ้มเอกชนด้วย
อืม
ทั้งที่คนได้ประโยชน์จริงๆ คือไม่ใช่เอกชนโดยตรงด้วยซ้ำไปอะไรประมาณนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องการคิดถึงพยายามคิดถึงระบบการเงินใดๆสักอย่างหนึ่งการแลกเปลี่ยนเงินเงินตราอะไรสกุลหนึ่งขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะมาทำลายระบบที่เป็นศูนย์กลางแบบนี้ เขาก็เลยเรียกระบบของเขาว่าเป็น
ค่ะ
decentralized นะครับ ก็คือแบบไม่มีศูนย์กลาง
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่มีการทำ transaction ใดๆก็ตามอยู่บน Bitcoin เนี่ย
อืม
มันใช้ตั้งแต่ของบล็อกเชนมาใช้ เพราะฉะนั้นอ่ามันไม่มีใคร มันไม่มีคนกลางแค่คนเดียวในการที่จะมายืนยันหรือเป็นพยาน
ค่ะ อืม
มีคนกลางนับแสนนับล้านมาเป็นพยานให้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณโกงกันไม่ได้
อืม มีระบบตรวจสอบกันไปกันมา
นะครับ ใช่ ซึ่งบล็อกเชนเองก็ไม่ว่าไม่ว่าบิตคอยจะได้รับการยอมรับ อืม อย่างเป็นทางการมากน้อยแค่ไหน ก็ตามแต่ว่าสิ่งที่ได้รับการยอมรับแน่ๆ และปัจจุบันเราเห็นทุกคนใช้แน่ๆ คือเทคโนโลยีบล็อกเชน
ค่ะ
อ่าบล็อกเชนก็คือเทคโนโลยีที่แบบถูกนำมาใช้ในปัจจุบันหลายๆธนาคารหลายๆสถาบันการเงิน หรือแม้กระทั่งไม่ใช่สถาบันการเงินเองก็ตาม
อืม
ก็เอาเทคโนโลยีบล็อกเชนที่เป็นเป็น core หรือเป็นแกนของบิตคอยน์นี่แหละ
ค่ะ
ถอดออกมาแล้วก็เอามาใช้
อืม
ในการที่จะในเรื่องของการยืนยันตัวตนในการที่จะยืนยันในส่วนของธุรกรรมใดๆก็ตามอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เอออันนั้นคือเรื่องของมันนะครับ Bitcoin มีทั้งหมดอ่ามีหลายคำคำถามสำถามคำถามสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมารู้จัก Bitcoin ก็คือเฮ้ย Bitcoin มันขุดได้แสดงว่ามันไม่มีวันหมดเหรอ Bitcoin จริงๆมีจำนวนจำกัดนะ
อืม
อ่าคุณซาโตชิเนี่ยเขาเขียน programming ไว้ว่า Bitcoin จะมีทั้งหมดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin เท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะอืม
อ่าผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเราอ่าในโลกเราขุดไปเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าเรามีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin เท่านั้นนะครับ
อืม
อีกหนึ่งกฎอันนึงที่เขาทำออกมาเพื่อ เพื่อให้แบบมันมี balance ของตัว Bitcoin ด้วยนะครับเขาเรียกว่า
อืม
Bitcoin Halving นะครับ
อืม
Bitcoin Halving มันคือการลดเขาเรียกว่าอะไร
ลดจำนวนที่
เอ่อ ไม่ใช่ ลดค่าจะใช้ว่าลดค่าตอบแทนลงครึ่งหนึ่งทุกๆ ครั้งที่อ่ามีการปิดบล็อกครบหนึ่งอ่าครบ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อก
อืม
ทุกๆที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อกที่มีการทำธุรกรรมหรือมีการนั่นอ่ะ ก็จะลดอ่า block reward ลงนะครับ
ค่ะ
block reward ราคาอ่าหรือว่าค่าตอบแทนเริ่มต้นนะครั้งแรกเลยตั้งแต่บล็อกครั้งบล็อกบล็อกที่หนึ่งที่มีการทำกันที่เป็นบล็อกเชนบล็อกที่หนึ่งเนี่ยมีค่าตอบแทนอยู่ที่ห้าสิบบิตคอย
อืมอือฮึอือๆ
เยอะมากนะถ้าถ้าถ้าเทียบมูลค่าปัจจุบันนะ แต่ในอดีตมันคือน้อยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบบิตคอยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ห้าสิบบิตคอยเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่บล็อกที่หนึ่งจนถึงบล็อกที่ สองแสนเก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบ นะครับเก้าสิบเก้าด้วยสาม สองศูนย์เก้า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 อ่ะนะอ่ะอันนั้นอ่ะจะได้ที่ห้าสิบ ห้าสิบ บิตคอยน์ ทุกๆทุกทุกครั้งที่มีการปิดบล็อกปิดบล็อกปิดบล็อกก็จะได้ค่าตอบแทนไปห้าสิบ บิตคอยน์นะครับ
อืม
อ่าน้ำหวานไม่งงใช่ไหมอ่าพยายามตามไม่ทันนิดนึงแล้วกันนะ
ไม่งง ค่ะ
อ่าพอครบเนี่ยมันก็จะลดลงครึ่งหนึ่งตามกฎ
ค่ะ
ครั้งแรกมันเกิดขึ้นผมจำไม่ได้น่าจะประมาณปีสองพันสิบสองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสองพันสิบสองน่าน่าจะสิบสองแหละนะครับหรือประมาณนี้ไม่รู้จำจำปีไม่ได้ พอครบพอขึ้นบล็อกที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ปุ๊บ จำนวน block reward อ่า block reward หรือว่าผลตอบแทนที่ได้จากห้าสิบบิตคอยน์จะเหลือแค่ยี่สิบห้าบิตคอยน์
อ๋อ
อ่า
ครึ่งหนึ่ง
ก็ลดทีละครึ่งตามกฎคือลดทีละ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าบล็อกที่ สองแสนหนึ่งหมื่น จนถึงบล็อกที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทุกบล็อกในในในช่วง range นี้จะได้ค่าตอบแทนยี่สิบห้าบิตคอยน์หลังจากนั้นในปีน่าจะประมาณปีสองพันสิบหกถ้าผมจำไม่ผิด
ค่ะ
อ่าก็ถึงถึงถึงการลดครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็คือขึ้นบล็อกที่สี่สี่แสนสองหมื่นนั่นเองนะฮะ
สาม อา ค่ะ
อันนั้นก็จะลดจากยี่สิบห้าบิตคอยน์เหลือ สิบสองจุดห้า บิตคอยน์
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ตัวกลมๆไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับจนกระทั่งมันมาครบอีกทีคือเป็นการปรับครั้งที่สาม
อืม
ก็คือขึ้นบล็อก ที่ หกแสนสามหมื่น เนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยในการขุดทุกครั้งที่มีการปิดบล็อก อ่าบล็อกเชนหนึ่งบล็อกเนี่ย ก็จะมีผลตอบแทนตอนนี้ลงมาอีกครึ่งหนึ่งก็คือ หกจุดสองห้า บิตคอยน์
ค่ะ
สังเกตว่ามันต่างจากตอนแรกจะเกือบสิบเท่าอยู่แล้วนะครับ
อืม
อ่าสิ่งทำไมทำไมต้องมาเล่าเรื่องของไอ้ตัวที่เป็น block halving เพราะว่าทุกๆครั้งที่มี block halving เนี่ย จำนวนบิตคอยน์ผลตอบแทนมันจะลดลงครึ่งหนึ่งเสมอ
ค่ะ
พอมันลดลงครึ่งหนึ่งหมายความว่า demand เท่าเดิม
อืม
แต่ของมีน้อยลง
ค่ะ
ราคามันจะดีดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกตัว
แปลว่า แปลว่าแต่ละ ไซเกิล เนี่ย ก็จะมีจำนวนบล็อกคือ สองแสนหนึ่งหมื่นบล็อก
ใช่ไปเรื่อยๆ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 
อ่า แต่ผลตอบแทนที่จะได้จาก สองแสนหนึ่งหมื่นบล็อกก็จะลดลงเรื่อย
เพราะฉะนั้นครั้ง เขายิงเขามีการคำนวณเวลาไว้ด้วยนะก็คือมันจะคร่าวๆใช้คำว่าคร่าวๆนะประมาณสี่ปี
ๆอืม ค่ะ อะฮะซึ่งก็คือหนึ่งไซเกิล
อ่าสี่ปีเนี่ยจะครบ จะครบ สองแสนหนึ่งหมื่นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปก็น่าจะมาปีสองพันยี่สิบสี่ซึ่งตอนนั้นก็จะลดจาก
อืมอา อา
หกจุดสองห้า ก็หารสองไปอ่ะ สามจุดหนึ่งสองห้า
ค่ะ
ในปี สองพันยี่สิบสี่
ใช่
ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
อืม
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทุกครั้งที่มีตัว halving แบบนี้นะครับที่มีการลดจำนวน
ค่ะ
Bitcoin อ่ะลดลดผลอ่าลดลดอ่ามูลค่าของ block reward ลงเนี่ย ราคา Bitcoin จะดีดขึ้นเสมอถ้าตามกราฟถ้าใครไปดูกราฟย้อนหลังสิบปีอะไรเงี้ย
อืม อืม
สังเกตว่ามันจะขึ้นเสมอเพราะว่า อุปสงค์อุปทานปกติเลยนะครับ
อืม
ตอนที่บล็อกอ่า halving ครั้งแรกอ่ะ ที่จากห้าสิบ บิตคอยน์เหลือยี่สิบห้าบิตคอยน์อ่ะ
อืม อืม
ตอนนั้นมูลค่าของบิตคอยน์ต่อเหรียญสหรัฐอยู่ประมาณสิบสองเหรียญสหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์
สิบสอง เหรียญเองเหรอ?
อ่าพอครั้งที่สองเนี่ยราคาตอนนั้นอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบเหรียญ
ค่ะ
ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์
อา
แล้วก็ตอนล่าสุด พฤษภาคมปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย เหรียญต่อหนึ่งบิตคอยน์ อ่าแล้วราคาปัจจุบันล่ะ ถ้านับถ้านับถ้าถ้านับวันที่เราอัดตอนนี้มันลงมาเหลือประมาณ สามหมื่น ต้นๆละ
ค่ะ
ประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพันดอลลาร์สหรัฐต่อบิตคอยน์แต่ว่ามันเคยทำ
อืม
new high ขึ้นไปในระดับ สามหมื่นเก้าพัน อยู่แล้วถูกไหมเกือบเกือบจะแตะ สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อบิตคอยน์อยู่แล้วนะครับ
อืม
สังเกตว่าราคามันขึ้นมาตลอดเลยนะ
ค่ะ
คุณจะดูกราฟคุณจะรู้สึกว่ามันผันผวนยังไงก็ตาม แต่ว่าสำหรับคนที่คนที่เขาดูกราฟกันยาวๆอ่ะเขามองว่ายังไงมันก็ขึ้น
อืม
นั่นคือเหตุผลว่า
ก็คือถึงมันจะลงมา
ทำไม
มันก็จะลงมาไม่เท่าระดับต่ำสุดที่มันเคยเป็น
มันเคยลงมา
เออ อ้อ เหรอ?
อ่า มันเคยลงมาครับ อย่างตอนอย่างตอนที่มันอย่างอ่าผมยกตัวอย่างแล้วกันอย่างตอนที่ แปดพันแปดร้อย ไอก่อนก่อนไอไอวันไอวันที่พฤษภาคมอ่ะ
ค่ะ
ที่มัน แปดพันแปดร้อย อ่ะจริงๆก่อนหน้านั้นมันเคยลงไปก่อนหน้านั้นนะมันเคยลงไปเหลือประมาณแบบ สามพัน ด้วย
อืมอืม
นึกออกไหมเพียงแต่ว่า <coughs> อธิบายแบบนี้ครับหลายคนถามว่าทำไมรอบนี้บิตคอยน์ราคามันถึงสูงขึ้นเยอะ
ใช่
ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งจริงๆปัจจัยแวดล้อมมีเยอะปัจจัยเรื่องทางเศรษฐกิจเรื่องของโควิดมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัจจัยเชิงเทคนิคอ่ะก็คือเรื่องของตัว
อือ ๆ ๆ
Bitcoin Halving นี่แหละ
ค่ะ
คือพอจำนวนมันลดลงน้อยลงเรื่อยๆทำให้เหรียญที่มันอยู่ในในระบบอยู่แล้วมันมีค่ามากขึ้นเพราะจำนวนที่จะถูกป้อนเข้าตลาด
อืม ค่ะ
มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆนึกออกใช่ไหม
นึกออก อืม
อ่ามันจะน้อยลงนี่คืออย่างที่บอกคือที่เขาทำแบบนี้เพราะว่ามันมีเหรียญมันจำนวนจำกัดถ้าเขาปล่อยในในอัตราเท่าเดิมมันจะระยะเวลาสั้นมากแล้วมันก็จะหมดละ
อืม อืม
มันก็จะไม่มีใครมามาขุดหรือมามาทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ไปนะครับเพราะอย่างที่บอกว่านั้นจริงๆก่อนหน้านี้เขามีการเก็งกันไว้ด้วยว่ามีโอกาสมากเลยที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยเราอาจจะได้เห็นราคาบิตคอยน์ขึ้นไปในระดับที่ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อหนึ่งบิตคอยน์แต่โอเคปัจจุบันมันลงแล้วถามว่าทำไมมันลงแต่เวลามันลงมันจะลงแบบน่าใจหายนะ
ใช่ๆๆวูบเลยอืม
คือแบบมันลงทีแบบจากสามหมื่นเก้าพัน ลงมาเหลือเหลือแบบสามสิบห้าเหลือสามสิบสี่เหลือสามสิบสาม
ค่ะ
ลงกันระดับแบบหลายพันเหรียญต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่มันลงเพราะว่ามันคนเทขายอ่ามันคือการเทขายเก็งกำไรมันมันไม่ต่างจากทองมันไม่ต่างจาก
อืม อืม อ๋อ
currency อื่นที่มีการเก็งกำไรครับ
ค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาได้เขาได้เขาได้ profit ในเปอร์เซ็นต์ที่เขาโอเคแล้วเขาไม่อยาก take risk อีกแล้วเขาไม่อยากถือความเสี่ยงนี้อีกแล้วเขาก็เทขาย
อืม อืม
อ่ามันก็ลงมาคนที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะมองระยะยาวก็จะไปช้อนซื้อก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นทำให้ราคามันลง
ค่ะ
นะครับอ่าอย่างอย่างอย่างอีกองค์ประกอบหนึ่งที่น่าที่น่าสนใจก็คือในช่วงในช่วงที่ผ่านมาในช่วงโควิดถ้าใครจำข่าวได้ตลอดปี สองพันยี่สิบ เลยอะเราจะเห็นข่าวบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทเลยโดน ransomware
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่โดน ransomware เนี่ยแม้กระทั่งในไทยเองของอ่าของ พี อี เอ อ่ะ
ของโรงบาลด้วย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช่ไหม
อืม ของโรงบาลสระบุรีด้วย
อ่า
อืม
ก็แฮกเกอร์จะขอจะขอเงินเรียกค่าไถ่อ่ะ
ให้โอนเป็นบิตคอยน์อืม
บิตคอยน์เขาไม่ได้ให้โอนเป็นดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ค่ะ
นะครับแน่นอนมันมีขั้นตอนในการเจรจาที่เพราะเพราะคือ พี เอ ก็คงไม่มีเงินบิตคอยน์อ่ะ โรงพยาบาลที่สระบุรีหรืออะไรก็ตามก็คงไม่มีไม่มีเงินบิตคอยน์ขนาดนั้นหรือไม่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาก็ต้องวิธีมันมีมันมีสองวิธีก็คือวิธีหนึ่งก็คือคุณก็เอาเงินไปไปเทรดแลกเป็นบิตคอยน์แล้วก็โอนให้กับผู้ไม่ประสงค์ดีกับอีกวิธีหนึ่งก็คือหาเจรจาคนกลางในการที่จะจ่ายเงินเป็นปกติแล้วก็ลดลงมาแล้วก็ว่ากันไปนะครับ
อัปเกรดพลังความมันถึงใจกว่าที่เคย Predator Helios สามร้อย notebook gaming ระดับ high-end ดีไซน์ดุดันสุดเท่ ไหลลื่นทุกช็อตไปกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ทรงพลังด้วย Intel Core ไอ เซเว่น Processor หน้าจอ Full เอช ดี ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว มาพร้อมระบบระบายความร้อน AeroBlade ทรี ดี ใช้งานได้ลื่นไหลไม่มีสะดุด เลือก Predator Helios สามร้อย เป็นอาวุธทรงพลังคว้าชัยในทุกแมตช์สนใจติดต่อตัวแทน Acer ทั่วประเทศ
Summon your strength.
พอมีสถานการณ์แบบนี้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย หลายคนก็มองว่า Bitcoin มันก็ดูเป็น asset ที่ ที่
มีค่า
ประมาณนั้นที่แบบต้องใช้คำว่าให้ความสำคัญกับมันแล้วกัน
อืม ค่ะ
อ่านั่นนั่นนั่นคือเรื่องหนึ่งนะครับอ่าแน่นอนพอถึง Bitcoin หลายคนจะนึกถึงเรื่องของการขุด โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยนัก ภาพจำหลายๆคนก็คือเฮ้ยคุณเราก็เอา ซี พี ยู เอาการ์ดจอไปขุดได้ แล้วก็ได้เงินนี่หว่าแล้วก็ได้
ใช่ๆ
ได้มาจริงๆการขุดเหล่านั้นอ่ะเราไม่ได้ขุด Bitcoin โดยตรงการเหมืองใดๆก็ตามที่เอา เอาการ์ดจอไม่ว่ารุ่นใดๆก็ตามจะเป็นหนึ่งตัวสิบตัวหนึ่งร้อยตัว หนึ่งพัน ตัวไปทำเป็น mining pool หรือจะเป็น individual pool single pool อะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่คุณขุดจริงๆอ่ะคุณไม่ได้ขุด Bitcoin คุณขุดที่สิ่งที่เรียกว่าเป็น alternative coin
อืม
อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเซตกันเป็น Ethereum ซะเยอะนะครับ
อืม
แต่ว่าผลตอบแทนที่มันเห็นนั่นคือมันคือการเอา Ethereum ไปเป็น
แลก
อ่าผมใช้คำว่าเทียบมาจากตะยางแล้วกัน
อืม
เทียบคือจริงๆมันยังได้เป็น Ethereum นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาโชว์ในโปรแกรมอ่ะมันจะขึ้นเป็น บี ที ซี
อา
มันคือการเทียบแบบตะยางเหมือนเทียบ currency ให้อ่ะ
เหมือนเหมือนเราแลก อัตราแลกเงินอืม
ใช่เหมือนเหมือนเทียบ currency เหมือนว่าเหมือนว่าเดือนนี้คุณทำงานได้ หนึ่งพัน เหรียญ
อา
มีค่าเท่ากับกี่บาท
เออ
อ่าแต่ว่าเวลาเงินเข้ามาจริงๆอ่ะมันคือก็เข้ามาเป็นดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละ
อา
อ่านึกออกใช่ไหม
แต่ใน ในเรตของเงินบาทอืม
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นแต่ถามว่าแล้วเราแล้วแล้วจริงๆที่เขาขุดกันแล้วมันมีไหมที่อุปกรณ์ที่เป็นแบบเอาไว้ขุดบิตคอยจริงๆเลยที่ไม่ต้องไปขุด
อืมอือ
alternative coin
ๆ ๆ ๆๆ
คำตอบคือมีเขาเรียกเครื่องนี้ว่าเครื่อง
อืม
เอ ซิส
เครื่อง ASICS นี่ขุดออกมาได้เป็น บี ที ซี เลย บิตคอยน์เลย
เป็นคือเป็นการปิดบล็อกโดยตรงเลยอันนี้คือชัดเจนแต่ว่าข้อเสียของของเครื่อง
อาอ๋อ
เอ ซิส ก็คือว่าหนึ่งคือราคาสูงมาก
ค่ะ
สองก็คือเมื่อใดก็ตามที่มีเครื่อง เอ ซิส รุ่นใหม่แต่มันไม่ได้ออกบ่อยนะแต่เมื่อใดก็ตามที่มี
อืม ค่ะ
เอ ซิส รุ่นใหม่ออกมารุ่นเก่าจะขุดไม่ได้อีกเลย
อืม ค่ะ เคย
คือทิ้งเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เหรอ มันมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ด้วยเหรอ?
ใช่ใช่คือมันจะออกอัปเดตมาเรื่อยๆครับอ่าแต่ว่ามันไม่ได้ถี่นะหมายความว่าบางทีก็
อา ค่ะ ตามรอบ ไซเคิล หรืออะไรแล้วแต่
เออประมาณเนี้ยสามปีทีสี่ปีทีอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม มีมีคนเคยถาม เขาบอกว่าที่มันมี มีตามเพจเนี่ย ที่บอกว่าสอนการขุดบิตคอยน์เนี่ยมันสอนกันได้จริงเหรอ?
อ่าเยอะแยะ จริงๆก็เป็นโปรแกรมอยู่แล้วครับ คือการ์ดจอในเครื่องคือเครื่อง
อ๋อ
พี ซี ทุกคนอ่ะขุดได้อยู่แล้ว
อย่างเครื่องที่ออฟฟิศเราก็เปิดทิ้งขุดได้
ได้ แล้วการขุดจริงๆไม่ต้องใช้การ์ดจอก็ได้ ปัจจุบันจะมีพวก web browsing ขุดด้วย
อ๋อ
คุณเคยเห็นมันจะมีช่วงนึงที่มีมีการเตือนกันในเยอะๆในโซเชียลที่จะเป็นเรื่องของเป็นจริงๆมันคือโทรจันแบบหนึ่งอะแต่เป็นโทรจันที่แฝงมากับตัวเบราว์เซอร์
อืม
แล้วเอาเบราว์เซอร์เราอะไปขุด
อ๋อ นึกออกแล้ว เออ
อ่า
เหมือนกับใช้เครื่องมาใช้เครื่องเราขุด
ใช่ คือจริงๆ สิ่งที่เขาต้องการทำก็คือเขาทำ mining pool อะคำว่า
เอ อ
mining pool คือมันไม่ใช่เครื่องเดียวอยู่แล้ว
ๆใช่
อ่า มันไม่คือเป็นการเอาเอาเครือข่ายครับเอาเครือข่ายทั้งหมดมารวมกันให้เป็นจุดๆเดียว
เป็นเหมืองอะ Mining ก็คือเหมืองเออ ค่ะ อืม
แล้วก็ขุดไปเพราะว่า
อ๋อ ก็คือมาใช้ทรัพยากรของเครื่องเราเนี่ยแหละ
เวลาเวลามันพูดเวลามันพูดคำว่าขุดอ่ะ หลายคนจะนึกถึงแบบการแบบเอาจอบไปแบบ
อืม Dig
เอาแบบ
เออ
เอาจอบไปพรวนดินขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แซะเออ
จริงๆ คือมันคือการแย่งกันในการที่จะปิดบล็อก
อืม
ในการทำ transaction เพราะถ้าคุณปิดบล็อกได้
อ๋อ
คุณก็ได้รางวัลไอ้ไอ้ไอ้ห้าสิบบิตคอยยี่สิบห้าบิตคอยสิบสองจุดห้าบิตคอยหกจุดสองห้าบิตคอยนั่นแหละ
ค่ะ อืม
มันคือมันคือรางวัลที่คุณจะได้ แต่เวลาคุณได้จริงๆอ่ะสมมุติว่า mining
อืม มันคือปล่อยให้โปรแกรมมันรันเพื่อเพื่อปิดบล็อก
ใช่ คือแย่งจริง ๆ คือทั้งโลกแย่งกันปิด
ปิดบล็อกอืม
ปิด transaction นั้น ปิดบล็อกนั้นนะครับทำ
อืม
confirm transaction นั้น
อืม
แต่สมมุติว่าอย่างที่บอกโหงี้โหคนได้เราบอกว่าตอนนี้ block reward อยู่ที่ หกจุดสองห้า
ค่ะ
บิตคอยใช่ไหมโหผมปิดได้ผมรวยเลยนะ
ใช่ๆ ๆ เออ
หกจุดสองห้าบิตคอยคูณหนึ่งล้าน
เนี่ยบิตคอยน์ละล้านเนี่ยเออ
หกล้านกว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงคือ
เออ
อย่างที่บอกครับ
มันมีการแชร์กันด้วย
ใช่เพราะเราทำเป็น
มีการแบ่ง
mining pool pool หนึ่งบางทีมีเป็นล้านคน
กันเออ เออ
มีเป็นสิบล้านคนอะไรเงี้ย มันก็ต้องแชร์ไปครับ เท่ากับว่าคุณก็เอาไอ้หกบิตคอยน์หารจำนวนของ pool นั้น
เออ
สมมติ pool นั้นมีร่วม
สองหมื่น คน
เออก็
สองหมื่น เครื่อง
อ่าแสนเครื่องเงี้ย
อา
ก็ก็หารไปคุณจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะนั้นโอกาสที่จะได้หนึ่งบิตคอยน์จริงมันยากนั่นคือเหตุผลว่าหลายคนรวมถึงผมด้วยก็จะพูดว่าไม่แนะนำให้ใครไป
อ๋อ ลงทุนฮาร์ดแวร์
ไปขุด อีกแล้ว หมายความว่าถ้า
อืม
คนคนที่ยังขุดได้อยู่อ่ะคือคนที่เขาทำมาก่อน
อา คือเราคุยกันเรื่องบิตคอยน์ที่ดัง
เขา
ๆ มากก็ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเอ่อ
อ่า
ช่วงนั้น
คือถ้าคนคนที่ทำเหมืองอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเมืองไทยมีเยอะมากนะ ที่เป็น mining pool ดัง
อืม
ๆ ใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
คนนั้นเขาเขาลงกันทีแบบเป็นหลายร้อยตัวหลายพันตัวเขาทำเป็นแบบ
ใช่ เป็นฟาร์ม
ผมจริงๆมันคือฟาร์มจริงนะ ถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงโกดังโกดังสินค้าใหญ่ๆอ่ะ
เออ อา ๆ
บางคนทำแบบสี่ห้าโกดังแล้วลงอย่างเดียวเลยก็มีนะครับ
ใช่ ค่ะๆ เราเคยเห็นในยูทูบเบอร์ไปไปถ่าย
อืม
ไป review กันก็มี
ใช่ คือพวกนั้นอ่ะเขาคุ้มทุนไปแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นการเปลี่ยนฮาร์ดแวร์มันนี้หน่อยมันเพื่อเพื่อเพิ่ม
ค่ะ อืม
เพิ่มเพิ่มโอกาสของมันเพิ่มศักยภาพของมันอันนั้นทำได้แต่ว่ากับคนในบ้านอ่ะบางคนบอกโหเนี่ยเปิดลองเปิดเล่นๆวันหนึ่งได้มาสองร้อยกว่าบาทก็คือเวลาแปลงมันคือแปลงเป็นบิตคอยน์เป็นบาทโหได้มาสองร้อยห้าสิบบาทโห
อืม
สบายแล้วเรา
ค่าไฟอะ
ใช่ค่าไฟเท่าไหร่อ่ะ
เออ ยังไม่หักต้นทุนที่ซื้อของ
หนึ่งคือค่าไฟสองคือค่าเสื่อมของตัวฮาร์ดแวร์
อืม
อ่านึกออกป่ะ
อืม
มันมีทั้งสองอย่างเลยนะมี
ค่ะ
มันไม่หมายถึงว่าไม่คุ้มอีกแล้วแล้วสำหรับคนที่ไปลงใหม่แน่นอนมันไม่คุ้มเพราะว่าผลตอบแทนมันน้อยละ
อืม อา
ปัจจุบันมันเหลือ block reward ต่อต่อ block reward มันแค่ หกจุดสองห้า บิตคอยน์
อ๋อ
คือมันยิ่งน้อยลงไปเยอะมันหารไปครึ่งนึงเลยอะเนี่ยจากเดิมวันหนึ่งคุณเคยอาจจะขุดได้ถ้าถ้าก่อนก่อนก่อนหน้าพฤษภาคม
อืม
ปีที่ผ่านมาคุณอาจจะได้ผลตอบแทนอยู่เดือนหนึ่งสมมุติว่า ห้าหมื่น บาทถ้าคุณคุณคุณใช้ฮาร์ดแวร์ชุดเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นตีเหมือนเดิมหลังพฤษภาคมคุณจะเหลือแค่ สองหมื่นห้าพัน
อืม
เพราะ reward มันหายไปครึ่งนึง
อืม
มันไม่คุ้มทุนอีกแล้วไง
ค่ะ
คือแล้วอย่างอย่างประเทศไทยอ่ะเป็นเป็นประเทศที่ค่าไฟอ่ะอ่าไม่ใช่ค่าไฟสิใช้คำว่าการได้มาซึ่งไฟฟ้าของเราอ่ะมาจากเขาเรียกนะก๊าซธรรมชาติมาจากอ่าพลังงานฟอสซิลทั้งหลาย
พลังงานฟอสซิล อืม
มันจะไม่เหมือนหลายๆประเทศโดยเฉพาะในแถบสแกนดิเนเวียสแกอ่าใกล้ๆพวกขั้วโลกอะไรเงี้ย
อืม
ไอซ์แลนด์อะไรเงี้ยครับพวกนั้นเนี่ยใช้คำว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยเขาได้มาจากพลังงานธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมอะไรก็ตามเงี้ยพวกนั้นอ่ะพวกนั้นจะมีเหมืองเยอะมากแล้วอากาศเขาเย็นด้วยไง
อืม ค่ะ เออใช่อืม
ยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับอ่าไม่ต้องลงทุนเรื่องของการระบายความร้อนอะไรเพราะว่าการ mining มันขุดมันใช้พลังงานสูงอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าพูดตรงๆก็คือไม่แนะนำให้กับเอาฮาร์ดแวร์ไปขุดเสียเวลาเปล่าๆแต่ถ้าอยากลองเพื่อความความรู้สนุกสักครั้งไม่มีใครว่าแต่ถ้าจริงจังคงไม่แนะนำเพราะว่า
อา แต่ถ้าเออ ค่ะ อืม
ในไทยมีคนทำแต่เขาทำกันมานานแล้วเขาไม่ได้เพิ่งทำถ้ามือที่เราเรียกกันว่าโอ๊ยเดี๋ยวเมาเข้าเดี๋ยวเมาเข้าอะไรเงี้ยภาษาคนเล่นหุ้นใช่ไหมเมาก็คือคนที่เนี่ยที่แบบลงเล็กๆเล็กๆอะไรพวกนี้เข้าไปอย่างเงี้ยจะไม่ไม่โอเคนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็ก็เตือนไว้แต่ถามว่าแล้ว
ถ้าอยากมีส่วนร่วม
มาก็คงตอนนี้ถ้าทำได้สำหรับคนที่นั่นจริงก็คือคือการเทรด
อืม
การเทรดก็คือเอาเงินเงินจริงๆเงินบาทคุณนี่แหละ
ค่ะ
ไปซื้อบิตคอยน์เก็บไว้
อ๋อ ซื้อได้ มีเว็บให้บริการเหมือนเหมือนซื้อหุ้นลักษณะเดียวกัน
เยอะในไทย ใช่ในไทยก็มีผมไม่เอ่ยชื่อผู้ให้บริการแล้วกันนะแต่มีผู้ให้บริการที่ได้รับรับรองจากกลต
ค่ะ อืม
อ่าอยู่แล้วก็ก็ลองไปหาเอ่อดูจริงมีมีมีหลายมีทั้งไทยทั้งเทศนะแต่ของไทยก็มีน่าจะมีเจ้าเดียวหรอมั้งที่ได้ที่เป็นของกลตแต่ว่าบางคนก็ด้วยความที่มันเป็นเป็นการซื้อขายแบบนี้เพราะฉะนั้นจริงๆมันมันมัน
อืม ค่ะ อืม
worldwide อ่ะยุคนี้เหมือนเหมือน PayPal ที่คุณสามารถซื้อของจากไหนก็ได้ใช้เงิน PayPal อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็ลองดูแต่ว่าก็คงแนะนำเหมือนหลายๆคนก็คือเงินที่คุณไปลงทุนน่ะคุณก็อ่ะการลงทุนคือความเสี่ยงอยู่แล้วคุณศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนใดๆก็ตามที่คุณเคยได้ยินไปอันนั้นคืออันนั้นคือเรื่องนึงถ่องเข้าใจให้มันถ่องแท้อย่างที่สองแนะนำว่าการลงทุนแบบนี้มันเหมือนกับมันมันกึ่ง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 คือการซื้ออนาคตแล้วมันคืออนาคตไกลๆด้วย
<chuckles> ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเงินที่เราซื้อต้องใช้คำว่าเป็นเงินเย็นจริงๆ
ใช่
เงินเย็นคือเงินที่หนึ่งคือถ้ามันเสียไปต้องไม่เสียดาย
อืม
อ่าถ้ามันขาดทุนต้องไม่
คือต้องยอมรับความเสี่ยงได้
คือไม่ใช่แค่ยอมรับจริงๆนะมันคือคือคำว่ายอมรับความเสี่ยงหมายความว่า อ่ะถือว่าน้ำหวานเนี่ยน้ำหวานมีเงินเย็นไหมทุกวันนี้ถือว่าให้น้ำหวานซื้อไอ้เนี้ยทิ้งไว้เลย สิบปี
อืม
ทำได้ไหม
ทำได้แต่อาจจะแค่เดือนละห้าร้อย
เอาไม่รู้ผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าเดือนละห้าร้อยหรือเปล่าแต่ผมหมายความว่าคือมันต้องมีคนที่แบบมันคือเงินที่ทิ้งเลยอ่ะ
อืม เออ เออ
เหมือนซื้อลืมอะครับ
เหมือนซื้อหวยอะ อะ ถ้าสำหรับเรานะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ ถ้าสำหรับเราไง ก็คือเงิน เงินที่ใช้จ่ายตอนซื้อลอตเตอรี่ อะไรเงี้ย
คำถามคือตอนซื้อลอตเตอรี่ตอนตรวจหวยไม่ถูกเสียดายไหม
เออ ก็เสียดาย
อ่ะมันไม่ใช่เงินเย็น
อ๋อ
มันคือต้องไม่เสียดายเลยเว้ย
เออ ๆ ๆ
มันถึงจะแนะนำได้จริงๆอ่ามีเพื่อนที่ทำทำพวกลงทุนหรืออะไรเงี้ยเขาก็แนะนำว่าให้ใช้
เออ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนคุณอะไปซื้อบิตคอยน์เก็บไว้
อืม
สมมติคุณคุณมีเงินคุณตั้งแบบไม่รู้ว่าต่อปีคุณอาจจะมีตั้งเป้าไว้สำหรับคนที่ชอบลงทุนนะนะคุณจะลงทุนในในหุ้นคุณจะลงทุนในกองทุนอะไรก็ตามสมมติคุณตั้งคุณตั้ง budget คุณไว้ในการลงทุนต่อปีสมมติคุณตั้งไว้หนึ่งล้านบาทคุณเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านอ่ะ ก็เท่าไหร่หมื่นนึง
อืม
ก็ไปซื้อบิตคอยน์อันนี้คือคำแนะนำของคนที่เขาเล่นลงทุนกันจริงๆเพราะมันเป็นการลงทุนที่แบบหนึ่งคือความเสี่ยงสูงแต่สองคือถ้ามันได้ผลตอบแทนมันก็สูงด้วยแต่มันคือการตอบแทนในระยะไกลมากๆเท่านั้นเองนะครับแค่มาเล่าให้ฟังว่าถ้าปัจจุบันคุณถ้าคุณจะรวยด้วยบิตคอยน์อ่ะคุณคุณรวยด้วยการ
อืม อืม
trader แล้วล่ะโอกาสขุดมันไม่ใช่ละแต่แน่นอนถ้าเกิดใครอยากจะขุดจริงๆในกรณีถ้าเกิดจะหวังแบบก็ได้มีรายดงรายได้จากตัวที่เป็นคริปโตเคอเรนซีหรือการ
อ๋อ ค่ะ
mining จริงๆอ่ะคือไปลงทุนในเหรียญอื่น alternative coin อื่นๆ
เออ
จะเป็น Ripple จะเป็น Litecoin จะเป็น Ethereum พวกนั้นแทนเพราะว่ามันยังมีผลตอบแทนอยู่และค่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่าความผกผันของตัวค่าเงินมันไม่ได้รุนแรงเท่ากับ Bitcoin นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้
อืม
อ่ะสงสัยได้ไหม
อืม ไม่
โอเคงั้นจบเลย
<laughs>
<laughs> โอเค
อืม
อ่ะนั่นคือจริงก็แค่อยากมาเล่า
เออจริง ๆ ก็สงสัยแหละแต่แต่รู้สึกว่าบอสก็คงน่าจะยังไม่รู้คำตอบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็คือสงสัยว่า ในเมื่อถ้าเกิดเขาตั้งไว้ว่าบิตคอยน์ทั้งหมดอะมี ยี่สิบเอ็ด ล้านบิตคอยน์ใช่เปล่า
อ่า
แล้วถ้าเกิดเขาขุดกันจนครบรอบ ครบทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านบิตคอยน์ ก็คือระบบบิตคอยน์นี้ก็จะหมดไป อย่างเงี้ยเหรอ?
ว่าผมว่ามันก็น่าจะแบบ transaction มันยังอยู่อะเพราะมัน
เออ มันยังสามารถใช้มูลค่าของบิตคอยน์ที่ขุดไปได้
คือ
แต่มันจะหาไม่เจอแล้วเออ reward อ๋อ
ใช่แต่ reward แต่ reward จะไม่มีแล้วเท่ากับเงินอยู่ในระบบหมดแล้วเหรียญอยู่ในระบบหมดแล้ว
เออๆอ๋อแล้วมันจะมีคุณ Satoshi สอง ที่แบบว่าคิดระบบอื่นเออ
อันนี้ผมตอบไม่ได้แล้วครับว่าคุณจะมีคุณซาโตชิสองสามสี่ห้าหกไหมแต่ถามว่ามีไหมมันก็มีมาตลอดไม่งั้นมันมันไม่มี
เออๆ เออ
alternative
มันก็จะมี เออไม่มี
มัน
alternative
มันมี alternative coin เป็นสิบเลยครับ
อา
นึกออกไหมถ้ากับมันก็มีแหละเพียงแต่ว่าไม่มีใครเจ๋งเท่าเขาเพราะทุกคนก็ทำตาม
อืม ใช่
role model role model มาตลอด
เออมีแบบอย่างมาจากของ บิตคอยน์
อะไรประมาณนี้ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะครับ
อืมอือฮึ
จริงๆคือทั้งหมดที่มาเล่าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้มาห้ามไม่ได้มาอะไรเลย แค่อยากให้รู้จักบิตคอยน์ในอีกแง่มุมหนึ่งหรือในในอีกมุมหนึ่งว่าทำไมนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างปัจจุบันพอบิตคอยน์ราคาสูงขึ้นการ์ดจอมัน
ใช่ผลกระทบที่เกิดกับ user ทั่วไป
โอเค มันก็จะมีเรื่องของการ์ดจออย่างเงี้ยที่ราคาสูงขึ้นนะครับ
อืม
ก็ก็อันนี้ก็ทำใจบางคนก็รอเหมืองแตกเพื่อเพื่อไปซื้อการ์ดจอราคาถูกแต่อย่าลืมว่าสำหรับคนที่ไปซื้อการ์ดจอจากเหมืองความเสี่ยงสูงเพราะการ์ดจอนั้นคือการทำงานแบบ
ค่ะ อืม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การทำผมใช้คำว่าการทำงานแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
แบบทั้งวันทั้งคืนเป็นระยะเวลานาน แน่นอนไม่ว่าใดๆมันเหมือนรถยนต์อ่ะเหมือนคุณเหยียบแบบรถยนต์
ร้อยยี่สิบ มาตลอด
รถยนต์โหรถยนต์เหยียบร้อยสิบเบเบมากป่ะปะสมมติว่ารถยนต์คุณเหยียบได้แบบสองร้อยอ่ะคุณเหยียบสองร้อยมาตลอดทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
อืม อืม
ไประยะเวลาสมมติรอบโลกอ่ะคุณคุณคุณขับรอบโลกแต่คุณเหยียบสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคือเต็มแม็กเท่าที่เครื่องคุณจะไปได้ตลอดยังไงเครื่องก็พังแน่ๆ
หลามากอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่
แนะนำให้ไปซื้อจากเหมือง อืม
ก็เช็คกันดีๆแต่ว่าแน่นอนมันมีหลุดมาอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าที่อยากมาเตือนจริงคืออยากมาเตือนเราคนที่คิดจะแบบเฮ้ยเฮ้ยเห็นพอราคาแบบเป็นล้านอยากจะไปขุดบ้างแต่อย่าลืมว่าเวลาขุดจริงๆคุณไม่ได้มาหนึ่งบิตคอยน์นะคุณได้มาแบบศูนย์จุดศูนย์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 ไม่รู้ทศนิยมกี่กี่ตำแหน่งอะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า reward มันลดลงมาเรื่อย ๆ ตามรอบของมันอยู่แล้วด้วย
นอกเหนือนอกเหนือจาก reward คือจำนวนคนหารเยอะมากนะครับ
เราก็ต้องไปแชร์เออ ค่ะ
อ่านั่นถึงบอกมันไม่ได้คุ้มขนาดนั้น
อืม ๆ ๆ
คนที่คุ้มว่าคุ้มไปนานแล้วปัจจุบันถ้าถ้าถามว่าบิตอ่าคริปโตเคอเรนซีที่จะรวยด้วยอะไรรวยรวยด้วยการเทรดละ
อืม
รวยด้วยการเก็งกำไร
ค่ะ
รวยด้วยการแบบลงทุนละมันไม่ใช่การขุดแล้วแหละ
อืม ค่ะ
นะครับผมอ่ะเราให้ฟังประมาณนี้วันนี้
ได้
WTF ลาไปละเจอกันใหม่
ค่ะ
อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What the fact?